คนไทยทุกคนนุกทุกคนเลยนะคะ ทุกสิทธิ์การรักษาค่ะ จะสามารถได้รับบริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคได้แล้วนะคะ หลายๆคนงงว่าอะไรคือสิทธิ์การสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคเนี่ย
เออมันคืออะไรอะ
เดี๋ยวเรามาอธิบายกันก่อนนะคะคุณผู้ฟังคะ สิทธิ์นี้ก็คือ พี แอนด์ พี มันคือการป้องกันโรคนะ ถ้าเราดูง่ายๆนะ ก็อย่างเช่นการได้รับวัคซีนอ่า
อา ค่ะ
การได้ตรวจสุขภาพดูตรวจสุขภาพทั่วๆไปนะ หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของการวางแผนครอบครัวก็อย่างเช่นการได้รับเรื่องของยาคุม ถุงยางอนามัย การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก และอื่นๆอีกมากมาย อันนี้คือสิทธิ์ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ เรื่องนี้จริงๆแล้วมันก็เคยมีก่อนเมื่อเมื่อปีที่แล้ว แต่ยังมีเรื่องของประเด็นข้อกฎหมายค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าโดยปกติแล้วถ้าบอกว่าสปสช.นั่นหมายถึงว่าสิทธิ์สามสิบบาท คือโดยปกติแล้วถ้าเรื่องของการรักษาอันนี้คือตามสิทธิ์อยู่แล้วแต่อันนี้คือการป้องกันโรคอ่ะการป้องกันโรคเนี่ยทางสปสช.เนี่ยเขาก็มองว่าตัวเขาเนี่ยคือหนึ่งองค์กรที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพเรื่องของการป้องกันโรคนะจริงๆควรจะให้ทุกสิทธิ์เนี่ยเท่าเทียมกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีข้อพิพาทเรื่องของกฎหมายกันด้วยนะคะว่าเอ๊ะแล้วจะได้หรอแล้วแล้วจะไปเบิกจ่ายยังไงเพราะว่าดิฉันสิทธิ์หนึ่งคุณจันทาสิทธิ์หนึ่ง
อืม ค่ะ
จะอยากจะไปฉีดวัคซีนหรือว่าอยากจะไปตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยแล้วจะทำยังไงทำได้หรอนะก็มีข้อพิพาทกันเรื่องของข้อกฎหมายซึ่งตอนนี้ได้ข้อยุติทางกฎหมายแล้วนะคะว่าการใช้เงินของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะจะไปสนับสนุนการจัดบริการเรื่องของการป้องกันโรคแก่คนไทยทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ไม่เฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองนะคะคือทำได้หมดเลยนะคะเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะจึงทำให้ตอนนี้เรามีสิทธิ์ที่จะได้รับการเอ่อเรียกว่าการสร้างเสริมแล้วก็การป้องกันโรคนะ
อืม อืมก็
ซึ่งค่ะ
เอ่อ ก็ ก็เหมือนกับว่าเราจะ เอ่อ สมมุติ อะ เรามีสิทธิ์อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะนี่นี่เหมือนเหมือนดิฉันกับกับคุณเป๊ะเลยค่ะเนี่ยเนี่ย
แต่ว่า เออ จะ <laughs>
เนี่ยว่า
เอ่อ จะไปตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก้
โอ นะ
นะ แต่ว่าสิทธิ์ของเราเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มครอง
อ่าใช่บางส่วนอาจจะไม่คุ้มครองถ้า
อา ไม่คุ้มครอง อ่า อย่างเช่น อ่า สมมุติ อันนี้ก็ ก็เป็นการสมมุตินะ เหมือนกับว่าการตรวจสุขภาพประจำปีของ
ค่ะ อ่าค่ะ
เอ่อ ประกันสังคมนะ
ค่ะมันก็จะมีข้อจำกัดนะ
ในแต่ละปีเนี่ยมันจะให้ตรวจที่ไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
แต่การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ก็คือบางคนบอกว่า เฮ้ย อยากที่จะทำการตรวจทุกๆปีเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
อืม ค่ะ เออ
อ่า แต่ว่าสิทธิ์นี้อาจจะไม่คุ้มครอง
ค่ะ
เราก็ไปใช้สิทธิ์ของสปสช.ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะนั่นคือทุกคนทุกสิทธิ์สามารถที่จะใช้ในการเรียกว่าดูแลสุขภาพอะไรคือการป้องกันโรคนะคะ
อืม ค่ะ
โดยเนี่ยทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะว่าตัวเองเนี่ยจะใช้ใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างนะ ช่องทางแรกเนี่ยเขาบอกว่าใช้ผ่านทางแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า
อืม
พี พี Platform ค่ะ แต่ช่องทางที่สองนี่ง่ายมาก
ค่ะ
เปิดเลยค่ะแอปเป่าตังของทุกท่าน เพราะทุกท่านมีอยู่แล้วอ่ะเปิดเข้าไปค่ะ
อืมค่ะ
เปิดเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการเข้าเป๋าตังธรรมดาเลยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เลื่อนเนี่ย ตอนแรกเราจะขึ้นหน้า G Wallet ใช่ไหมคะให้เราเลื่อนปัดไปปุ๊บจะเจอคำว่ากระเป๋าสุขภาพอ่าเจอกระเป๋าสุขภาพเสร็จเข้าไปคำว่าหน้าหลัก
ค่ะ
คราวนี้ค่ะ เขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านหกหลัก
อ
พอืตั้งเสร็จปุ๊บ
ม
ก็จะมีขึ้นอีก มีขึ้นชื่อดิฉัน สิทธิ์ของดิฉัน แล้วก็สิทธิสุขภาพที่ดิฉันเนี่ยสามารถทำได้อ่าอันแรกของดิฉันเนี่ยก็คือเป็นสิทธิ์ของดิฉันก็คือสิทธิข้าราชการอันนี้คือตามสิทธิ์อยู่แล้ว สิทธิ์ที่สองนี่ไงที่ฉันพูดสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรค
อืม ค่ะ
เข้าไปดูได้เลยค่ะว่าดิฉันไปทำอะไรได้บ้างนะ
อืม
อันแรกค่ะดิฉันขอถุงยางอนามัยได้
ค่ะ
นะ อันที่สองดิฉันขอยาเม็ดคุมกำเนิดได้ อันที่สามดิฉันสามารถไปคุมกำเนิดได้สำหรับคนที่วางแผนครอบครัว อันที่สี่ไปฝากครรภ์ได้ อันที่ห้าตรวจคัดกรองมะเร็งสตรี
อืม อืม
นะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะมีหลายวิธีด้วยนะ
อาจจะเป็นทั้งมะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม
อ่ามีมีทั้งเป็นแบบวิธีคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ เอชพี
แป๊บ
วี ดี เอ็นเอ
อา
นะ หรือว่าแป๊บสเมีย หรือจะเอาชุดตรวจไปตรวจเองก็ได้
ค่ะ
นะ
อืม
และนอกจากนี้นะคะ นอกจากเรื่องของการตรวจมะเร็งนะคะ ยังมีเรื่องของการตรวจสุขภาพฟรี
อืมค่ะ
นะ แล้วก็เป็นเรื่องของการได้รับยาเสริมธาตุเหล็กอะสำหรับใครที่จะวางแผนการมีครอบครัวหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะ
อาการมีบุตรมีลูก
อ่าใช่หรือบางคนเพิ่งไปบริจาคโลหิตมา
อา
ไปขอได้รวมไปถึงการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันอันนี้จะได้เป็นวัคซีนป้องกันโรคคอตีบแล้วก็บาดทะยักค่ะแล้วนอกจากสิทธิที่มะตูมพูดไปเมื่อกี้มีแนะนำสิทธิ์อื่นๆจากสปสช.ด้วยนะคะอย่างเช่นถ้าเราอยู่ในกลุ่มของอ่าวัยเด็กเราเข้าไปดูเลยวัยเด็กมีอะไรบ้างที่สามารถตรวจได้นะ
ก็ อา ค่ะ
มีรับยาเสริมธาตุเหล็กการตรวจวัดความดันโลหิตดัชนีมวลกายภาวะซึมเศร้าการตรวจเลือดเพื่อคัดกรองภาวะซีดการพัฒนาการเด็กดี
อืม
Well Baby นะจะรับวัคซีนป้องกันโรคคอตีบบาดทะยัก
อืม
รับไข้หวัดใหญ่หรือว่าวัคซีนสำหรับเด็กแรกเกิดจนถึงสิบสี่ปีก็ได้อันนี้กลุ่มเด็กและวัยรุ่น
ค่ะ กลุ่มเด็กนะ
อันนี้ต่อไปค่ะก็จะเป็นกลุ่มของดิฉันนะคะวัยผู้ใหญ่
วัยผู้ใหญ่วัยทำงานนะ
ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเก้าปีนะคะก็จะได้อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องของเสริมธาตุเหล็ก
อาค่ะ
นะคะคัดกรอง
กวดคัดกรองภาวะโรคเบาหวาน
เบาหวานและความดันรวมไปถึงการฉีดวัคซีนคอตีบบาดทะยัก
ความดันโลหิตสูง คอตีบบาดทะยักถ้าใครจะฉีดซ้ำเนาะ
ใช่ค่ะ รวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุคือ ห้าสิบ ปีขึ้นไปอันนี้เยอะมากนะ
ค่ะ
ก็คือ
มีอะไรบ้างของผู้สูงอายุ
หนึ่ง การตรวจสุขภาพช่องปากแล้วก็ฟัน
และฟัน
สอง คือการเคลือบหรือว่าทาฟลูออไรด์วานิช
ค่ะ
สาม คือบริการเจาะเลือดส่งตรวจคอเลสเตอรอลแล้วก็ เอช ดี แอล ก็คือไขมันดีกับคอเลสเตอรอล
อา ค่ะ
อันที่สี่ ตรวจคัดกรองความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่
ลำไส้ใหญ่อืม
อันที่ห้า การตรวจคัดกรองความเสี่ยงโรคเมตาบอลิกเบื้องต้น
ค่ะ
อันที่หก การตรวจคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุอันที่เจ็ด
อืม
บริการคลินิกผู้สูงอายุแบบครบวงจร
ค่ะ
อันที่แปดค่ะ บริการคลินิกผู้สูงอายุคุณภาพ เก้า ก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนคอตีบาดทะยักและ สิบ การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็มีแยกเป็นกลุ่มสตรี อันนี้ก็ได้พูดไปบางส่วนแล้วเนาะ ก็คือเรื่องของการวางแผนครอบครัวต่างๆนะ
ค่ะ การฝากครรภ์
การฝากครรภ์ การคุมกำเนิดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการใส่ห่วง
อืม
ยาฉีด ยาฝัง
อืม
การตรวจครรภ์ การแล้วก็
ทำหมัน
ใช้ เอ่อ ตอนนี้ยังไม่มีนะคะทำหมันแต่ว่ามีเป็นแบบชั่วคราว
วางแผนคุมกำเนิดอา อืม ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกสำหรับผู้หญิง
อืม ค่ะ
นี่ อันนี้ นี่คือทั้งเกือบจะทั้งหมด แล้วก็มีบริการพิเศษสำหรับโรคความดันโลหิตสูง แล้วก็โรคเบาหวานด้วย
อืมค่ะ
นะ
ก็ เกือบจะทุกอย่าง
เกือบจะทุกอย่างที่เป็นเรื่องของการป้องกัน
นะคะที่ อ่า
ไม่ใช่การรักษานะทั้งหมดนี้
อันนี้ก็คือเข้าไปใช้บริการได้ทุกคนทุกสิทธิ์การรักษา
ได้ค่ะ ทุกคนทุกสิทธิ์เข้าไปได้เลยนะ
ค่ะ
เข้าไปดูก็ได้ค่ะว่า เอ่อ สิทธิ์นี้ได้ยังไง สิทธิ์นี้ไปที่ไหน แต่ก็ต้องบอกว่า เอ่อ ในหลายพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีร้านขายยาหรือว่าคลินิกที่รองรับใกล้ๆ
ค่ะ
นะ นี้ต้องบอกก่อนนะคุณผู้ฟัง อาจจะอยู่ไกลกันสักนิดนึงนะแบบฟรี
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีในพื้นที่ที่ใกล้
มากขึ้นเออ
ๆนะเปิดให้บริการมากขึ้นนะคะ
มากขึ้น ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณผู้ฟังมีแบบว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับทางบัตรทองหรือว่าสปสช.ค่ะ ก็สามารถโทรไปได้ที่ หนึ่งสามสามศูนย์ หรือว่าสแกน ไลน์ ค่ะ ไลน์ at เอ็น เอช เอส โอ หรือว่า Facebook คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะ
อืม อืมค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ เรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพแล้วก็ป้องกันโรคของสิทธิ์สปสช.นะ สิทธิ์ สามสิบบาท